สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องก่อนเร็วๆ
พี่น้องมากินข้าวเพนกับแม่มอนน้องกาดเด้อค่ะตอนเพนได้หมดเลย
สวัสดีค่ะ กินก้อยปลา
ไก่ปลาค่ะ พี่น้องบ่มีหยังเนาะอันนี้ก็ต้มปลาค่ะมันฮ้อนยกบ่ได้
ซีมึงน้ำต้มกันเด้อ
และผักกระเดาพี่น้องลูกเคย
มึงซีมึงก่อน
ข้าวเปล่ากับช้อน
เพิ่นเอามาให้เมื่อคืน ข้าวปลาค่ะชอย
แซ่บๆ
เพิ่นเมื่อแล้วเมื่อวานเนี่ยมาอีกพี่น้องเอากินเลยค่ะ
กินได้
มินไม่เล่นค่ะ
อ่ามันกินกับอะไร
มามาพี่น้องมากินข้าวกับแม่มอน
ข้าวอ่ะ อืมเปล่าอะไร
เดี๋ยวแม่ตักอันนี้ให้จิ้มตรงนี้นะมีอีกนิ้งอะ จิ้มอันนี้นะ
พี่กล้านั่งแล้วเหรอ
เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดหรอกจิ้มอะสดน้ำก็สด
ก็พี่กล้านั่งนั่น
วิ
บ่เห็นน้องก้าน้องก้าเพิ่นนั่งอยู่
ใบ
อะ
พุ่นพี่น้อง รี่ รี่กล้อง
มีนแม่
พี่ก้ารี่กล้อง
มีนเล่นแล้ว
มันไม่มีที่นั่งแม่
กินลูกกิน กินกินอะไรเปลี่ยนรองเท้าซื้อไปซื้อรองเท้าเมื่อเช้า ไปตลาดไปซื้อรองเท้ากับคู่น้อย
มีนอย่าเล่นนะคะ
ไปเสีย
แม่
ยา
มึงซิมคำเนี่ย
แม่นี่เผ็ดปะ
เฮ้ย
อืม
การข้าวมันสดเนาะ
ต้องแบบ อันนี้แซ่บ ไปเอาน้ำปะ
หืม
อันนี้อันนี้ถ้ากินอันนี้ไปเอาน้ำปะ
ไม่ต้องค่ะกินข้าวก่อนค่ะ
มาสิซื้อผักอันมัน
น้ำ
สิซื้อปลาดุกพี่น้อง ย่างปลาดุกมาเลยเฮ็ดเจียวว่าสิเฮ็ดบ่มีเวลาค่ะไปอันเฮ็ดเวียกหากะมาเลย
แม่
ลูกสาวมาก็เลยขึ้นสิบสองโมงค่ะลูกสาวบ่มาก็พุ่นแล้ว ค่ายคำ รู้สึกมาอยากเขางั้นแม่ก็ขึ้นมา เออก้อยปลา
อืม
อย่าเล่น เผ็ดปะ
ลองจิ้มเหรอ
มันสด
บอกให้จิ้มน้ำต้ม
ต้มแบบ ได้
กินลาบปลาลาบปลาเหลวแซ่บเลยพี่น้องลาบปลาเหลว ไปเข้าเมอยู่
เอาไป
ไปทำงานกรุงเทพเป็นมาเนี่ยแม่เพิ่งเล่นไปซื้อปลาไม่ลาบมันกินพี่น้องแม่
พี่หนิงเป็นไร
อืม
ก็กินเหรอ
อืม กินเลยอืมอืมเนี่ยเอาข้าวใส่ อืม
ใส่มัน
อืม
ใส่นี่ ได้
ก็ชดกินอืม
อืม
ดูมีเนี่ย
แม่เพิ่นฮู้จักและแม่ก็พอฮู้จักว่าลูกมักหยังมาแต่กรุงเทพ มันก็เฮ็ดให้กินพี่น้อง เล่นลงตลาดซื้อปลา ปลาดุกปลาดุกน้อยบ้านปลาดุกหน้าบ้านฮะ
อร่อย
อ้าวก็ลาบให้กินกันแม่ น้องคุณฮอดเพิ่นเนาะพี่น้อง
อร่อย ขึ้นเสียงแล้ว
อืม เพิ่นเสียแล้ว
จานเป่าไปใส่
มันเสียหลายแล้วมันเศร้าสามสิบปี
ใครชอบหนูไปไหนเนี่ย
สามสิบกว่าปีเลยแม่เสีย
นี่ไง
พอหากเสีย
อะไร
หากเสียกันได้เศร้าปีเนี่ย
แม่ทำไมแม่ไม่กินกับน้ำปงเออไอ้นี่
แม่เสียก่อนพี่น้องเลย
พี่พอเสียจากปี
สิบเก้าเศร้าปีนี่
ไอ้หยังพี่พอหากเสีย
แม่พูดทำพูดแล้วแม่
อืมฮ่าฮ่า แล้วไม่เรื่องค่ะไม่เรื่องเลยสิ
จ้า
เป้าไปเลยอีแม่สาวปีอยู่ซะ อีนิงกักปี สามปี เอาท้องอยู่อีพ่อตาย เว้าไปอีแม่อืม
เออบอก
จ้า
แม่พูดเนาะ
อืม
ลืม
ไปไม่เท่าหัน เออแฮ่
แต่ ยังยังน้อย
อืม
คุณยังลากแขนไปลากแขนมา เราไปเสียอยู่ในสวรรค์
เผ็ดเปล่าเดี๋ยวไปเตรียมน้ำก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
ถึงภาคกระเดา
ขอลาก่อน
เป็นพลา
ขอลาก่อน
กินน้ำก้อนขอลา
นะ
คือตะกี้
เอาสุด
คือตะกี้เรียนยูทูบใหม่
มาไหม อือ
ไปว่าจะไปซื้อสวนยาง มาปลูกกระเทียม ไปหาหน่อไม้ ไปก็เวิ้งเวิ้งไปเวิ้งไปบ้านปากกล้าทายกล้าไปเรื่อย เองมันเรื่อย ไม่อยากให้เล่นกล้องเฮ้ยมากล้าเขาเอากล้องแน่น้ำหนักขึ้นมาอยากหัว ไม่ได้นัดกันดิค่ะ เล่น ยูทูบ ใหม่ เล่น ยูทูบ ใหม่พี่น้องเลย ให้ลูกชายอันทายเขาไม่ได้บอกว่าจะทายเด้อแม่สิมาทั้งนี้ เห็นแม่เบี้ยนเบี้ยนมันเท่าไหร่จับกล้องเล่นเบี้ยนเบี้ยนน้ำหลงหัวจะติดตายพี่น้องเล่นกล้องใหม่
เพชร
ไม่ได้นัดกัน หัวเนาะเล่นใหม่ ใช้กับที่
เล่นใหม่ไม่เข้าใจกัน
เออใช้กับที่เป็นคือกันนะพี่น้องเรื่อง ยูทูบ ใหม่ เอาจักยัง
เพชร
สต็อปกับบ่เป็นเออเขาบ่เป็นเฮ็ด คุณมือนี่เป็นบอกยังบ่เป็นพี่น้องเออเวลาเว้ายังบ่คล่องบ่คือไปนั่นแหละ
น้องมีน
ตอนนั้นเราไม่ได้สัญญาณกันวิ่งไล่วิ่งไล่ชนตุ๊กแก
วิ่งไล่กันให้หัว
แม่อีนิงไปปีนตู้เย็นแล้ว
อืม ดีแล้ว นั่นบ่อยากให้กิน
ไปแล้วพี่น้อง
ครับ
ลูกสาวยายมอนไปปีนตู้เย็นแล้ว
อืมเป็นตู้เย็นน่ะ
สองสาม
ดูน้องเติ้ลคุยคนเดียว น้ำอย่างนี้ยังไม่เย็น
เอามาแล้ว นี่ของหนูจะเป็นแก้วสวยๆ ถ่ายคลิปอยู่ เอาก้อยอ่ะ มันก็หนูรู้ว่ากินกี่คนก็
เผ็ด
สองคนไง
เผ็ดพี่น้องเอ้ยเผ็ดยี่มอเห็ดเผ็ดโพด
ให้ อาหานั่งตรงไหนเนี่ย
โอ้ยอันแดดพอดีตอบหนาพี่น้องเลย
นั่งตรงไหน
เห็นลาย นั่งตรงนี้แหละค่ะ
นี่สิ
ล้ม
อืม นั่งนั่งนั่ง
ว้ายนั่งตรงไหนเดีย
เผ็ดเด้
โอ้ยเปียก
เอา
เปียกตูด ป้าเปียกตูด
อืมเปียกข้างน้อย
ลูกหลานอะไรกันจังซี่เลย
อืมอร่อย
แป้งบ่มีกินกับบ่
ข้างนอก อืม นี่แต่อัน
เห็นบักแตงเยื่อนหยาพุ่นเนาะเยื่อนหยามีบักแตง น้องมีนไม่เล่น ต้น
เอาหิวเขาข้านเว่าได้ร้านเว่าได้อะไรนี่ไม่ได้เว่าเลยหิว
อะไรครับ
อิ่ม
ต้นครับ
แม่แม่หนูอิ่ม
กำลัง
เอาก้อนหนูอิ่มแล้วอะขนมอะ ลื่นอ่ะ รับคลิปนี้ รอน้ำเกลือข้าวพี่น้อง
นี่มอเลยเผ็ดโพด เบิ่งแน่เขาแดงจึงครึงสิบ่เผ็ดจังได
มักพริกกระปินเออมักพริกกะ
ก็เป็นว่ะ
ครัวไหม เขาอันเขาครัวกับครัวไหม ปลาก็ ปลาไม่ไหมพี่น้อง น่าจะเอาขึ้นมา อืม
มาอีกมาอีกมาอีก
ครับ
มันบ่เลย
ต้นล็อก
อ่ะอ่ะ ปลากระมันเบิ่ง
เขา
ไปเล่นกับพี่หนิงปะ
แม่เข้า
อืมครับว่า
ไปเล่นพี่หนิงปะ
แม่
ค่อยเลยอ่ะ
อ่ะ
ค่อย
ยังไม่กินค่ะ
เลยอยู่ไหน กาบกาบกาบ
เข้าไปเขาหนิงก็
เอาหนิงมา
น่าจะบ้านพ่อแก่กินเขาอย่างอ่ะ
กินสิ
คืออะไรอ่ะ
ใครป้อนพ่อแก่ พ่อแก่ป้อนข้าวเปล่า
ก็ไม่ได้ปล่อย
ใครป้อน
หนูกินเอง
เล่น หรือว่าพ่อแก่ป้อน
ไม่ได้โกหก แต่หนูก็ไม่ได้โกหกจริง ขอผมอ่ะ แม่เหลือผม นี่นี่
เผ็ดเด้อ เอามองก่อน
แม่ ผมเลย
เฮ็ดแม่ลูกอ่อนกันนี่แหละลูกหายน้ำกินน้ำ
โอ้ย
เนี่ยหนู
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นยังว่า
เดี๋ยวเบิ่งในก้อนเนี่ย
เลี้ยงลูกเพื่อลูกเขาสิได้
เธอไปเดินหน่อยนี่
ลูกเพื่อสิได้ขวบหนึ่งสองขวบ <laughs> เพิ่นเล่าแล้วโบราณเพิ่นเล่า เพื่อเลี้ยงลูกได้สองขวบให้กินกินกินขี้ลูกเพิ่น บ่ซับมือแม่เนี่ยพี่น้อง
คือว่านั่น
เอ้า แล้วก็เมี่ยงขี้ลูกน้ำแล้วกินข้าวน้ำแบบนี้เลยค่ะแล้วมันติดในเล็บนี่ยังแบบนี้นะผู้เฒ่าเพิ่นเล่า
โอ้ย บ่ค่อยตัดเล็บเด้อ
อืม เพื่อจะเลี้ยงลูกได้สองขวบค่ะ กินขี้ลูกบ่ทอปมือว่ะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า
เอากินขี้เหรอ
เอาขี้ลูกเลยติดในมือนะยังไปนี่แหละ เพิ่นว่าว่าเพิ่นว่า
เอามาเล่นมาเล่น
เฮ็ดพี่น้อง
เฮ็ด เฮ็ดไปกินแซ่บ
โอ้ย
หิวข้าวจังซี่เนาะ
ต้นมองกล้องมางี้
พี่น้องสิว่ากินข้าวยามใดก็ว่าแต่หิวแต่หิว
ต้นกิน
กินข้าวยามมื้อใดก็มีแต่หิวแต่หิวแม่มอนกันผู้เขาเบิ่งเขาก็สิอันนั้นเด้ผู้เบิ่งคักเด้ เอาสำหรับคลิปนี้แม่มอนไว้นี่กันเด้อพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนน้องกาเลยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย